สวัสดีครับ พบกับรายการ Go with me ไปกับหินครับ วันนี้ พามาทำโรงเรือนแล้วก็ปลูกองุ่น ทั้งพันธุ์สายพันธุ์ป่าและพันธุ์ดีครับ ซึ่งซื้อพันธุ์มาจากทางสวนที่เขาขายกันในกลุ่มของผู้เพาะเลี้ยงองุ่นสมัครเล่นครับ จะปลูกทั้ง องุ่นป่าสายพันธุ์ป่าและองุ่นพันธุ์ดีครับ ตามมาชมนะครับ ที่สวนเกษตรชยาธรจังหวัดปราจีนบุรีเนี่ย จากคัดเลือกพันธุ์องุ่น ซึ่งมีคนแนะนำว่าปลูกง่ายๆในภาคกลางเนี่ยผมก็ซื้อหมดครับพันละต้น2ต้นสลับสับกันไปครับมีทั้งแบล็คโอปอไวมาริกาต่างๆนะครับ ก็ปลูกแซมอยู่ในแปลงพืชผักสวนครัวครับจริงๆแล้วเพิ่งเริ่มต้นปลูกเมื่อปี67คือต้นปี1 มกรานะครับดีเดย์ปลูกองุ่น เป็นไม้ประจำ สวนของผมนะครับอันนี้ใช้เวลานี้อันนี้ถ่ายทำ วันที่9มีนาคมนะครับก็ทอดยอดแล้วครับใช้เวลาประมาณ2เดือนเศษเนี่ยทอดยอดแล้ว บางต้นก็เริ่ม ตั้งกอ ก็อยากเชิญชวนทุกท่านมาปลูกองุ่นครับ รูทเพลตครับ ที่เขาว่ากันว่าปลูกง่ายออกลูกง่าย ในภาคกลางนะครับ ใช้เวลาปลูกประมาณ2เดือนเล็กแค่นี้ครับไม่โตบางคนบอกว่าโตช้าไปนิดนึงสำหรับมาตรฐานแต่ผมกลับมองว่าการปลูกของผมเนี่ยเป็นการปลูกเพื่อทดลองนะครับบางคนบอกว่ามีการปลูกนี่จะต้องมีการเด็ดใบข้างล่างทิ้ง เด็ดกิ่งให้เหลือกิ่งเดียวจะได้แทงชุดยอดขึ้นไปตาม ไม้ค้ำขึ้นไปด้านบน แต่ผมจะลองไม่เด็ดนะครับเพื่ออยากดูซิว่าเขาจะตั้งกอได้อย่างไรและแทงยอดสักกี่ยอดต่อหนึ่งพุ่มต่อหนึ่งต้น นี่ก็ไข่ปลาครับปลูกคู่กับไบโคนัวซึ่งเป็นองุ่นพันธุ์ที่บอกว่าปลูกง่ายมากๆซึ่งโตเร็วจริงๆครับ ดูแลเท่ากันเนี่ยแต่ไบโคนัวเนี่ยปลูกประมาณ2เดือนนิดๆนะครับ ถ่ายทำที่9มีนาคม2567เนี่ย สูงขึ้นค้างบนแล้วครับ ก็หวังว่า หน้าฝนนี้จะมีองุ่นอร่อยๆไบโคนัวกินกัน มีรูทเพลเลตก็ต้องมีบิ๊กเพลเลตครับลูกใหญ่กว่า อันนี้แม่ค้าคนขายเชียร์ว่าเอาตอใหญ่ๆมาเลยนะครับ300 บาทซึ่งก็คุ้มค่าครับ ไม่ถึง2เดือน แทงยอดแล้วนะครับ กำลังขึ้นค้างไปอย่างด้านบนใบสวยมาก ปลูกแบบอินทรีย์ครับ ซื้อต้นตอพันธุ์ดีมาไม่แตกยอดครับก็เลยเลี้ยงเป็นองุ่นป่าเป็นต้นตอสำหรับขยายพันธุ์ต่อไป อันนี้เป็นองุ่นป่า ประมาณเกือบ2เดือนนะครับ กว่าที่จะตัดสินใจเข้าลงดิน แต่ก็คุ้มค่าครับ แทงยอดสวยมาก ปลูกองุ่นป่าไว้4ต้นครับ ต่อไปจะมีการขยายพันธุ์องุ่นที่สวนนี้ ปลูกองุ่นทั้งทีปลูกให้สวยต้องปลูกข้างบ้านทำค้างแบบนี้ครับจะได้มีค้างองุ่น หวังว่าเวลาองุ่นออกช่อมาจะได้นั่งชิมองุ่นสดๆโคนต้นอันนี้ปลูก3สายพันธุ์ด้วยกันนะครับ อันนี้ คนให้มาบอกชื่อพันธุ์เฟรมครับเขาว่าปลูกยากเลี้ยงยาก เลยมาลองให้ สวนเกษตรชยาธรลองปลูกดูครับก็ตอนนี้ก็โตดีครับ ประมาณเกือบ2 เดือน สกาขาดสารอาหารไปนิดหนึ่งเดี๋ยวเพิ่มปุ๋ยให้ ที่เขาบอกกันว่าไว้มะละกาปลูกง่ายสุดก็ต้องลองกันแล้วครับปลูกไว้มะละกา ต้นหนึ่งนะครับ ก็ ช่วงนี้ก็ขาดสารอาหารไปนิดนึงมีการบำรุงพืชบำรุงปุ๋ยใส่เข้าไปตอนนี้แตกยอดดีแล้วครับ เดือนเศษเกือบ2 เดือนเช่นกัน นี่ก็2 เดือนเช่นกันครับ Black Opal โอ้โห เขาว่ากันว่าออกผลง่ายแล้วก็ว้าวจริงๆครับ เพียงแค่2 เดือน ก็ออกผลช่อแรกให้เชยชมแล้วครับ เป็น Black Opal สดๆจากสวนเกษตรชยาธร ภูมิใจครับ ที่ปลูกองุ่นแล้วมีผลผลิต ถึงแม้จะเป็นพวงเล็กๆพวงหนึ่งก็เป็นการเริ่มต้นที่ดี สำหรับการปลูกองุ่น ของสวนเกษตรชยาธร ติดตามมาเรื่อยๆนะครับ รายการของเราจะมีการอัปเดตข้อมูลเกี่ยวกับเกษตรสิ่งแวดล้อมเป็นระยะๆครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
Preview. Preview.